ก็
ครับ
ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ท่าน เอ่อ
พอ
อ๋อ
ไอ้งามๆเด้อเอาคือแพนเค้กเด้อ
เอ่อท่านดรุมนรัตอ่อนนะคะ ผู้อำนวยเอ่อผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโนนโพนะ ค่ะ ท่านพิจิตรลื่นภูเขียว ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนโพก็ คณะกรรมการบ้านโนนโพ ทุกท่านนะคะ การขอกล่าวอะไรสักเล็กน้อย <laughs> ที่ไปที่มาของของการจัดงาน จัดงานที่ผ่านมาครั้งนี้ของเราเนาะ อ่า คือคือท่านพระครูเพิ่นถามเราว่า งานครั้งนี้นี่เป็นงานอีหยัง บัวเพิ่นถาม <laughs> งานอีหยังว่าซั่นก็เลยว่าเป็นงานเป็นเอ่อทำบุญทำบุญบ้าน คันสิว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ มันมันก็บ่แม่น มันเฮ็ดบ้านแล้วโดนแล้วนะสองปีจนว่าเก่าแล้วจังซี่นะ ก็เลยว่าทำทำทำบุญบ้านเราก็เลยว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่นั่นล่ะว่าซั่น แล้วก็ มี งานเอ่อเนื่องจากเกษียณราชการเนาะ แล้วก็พอดีอีกอันนึงก็คือ มันเป็นช่วงอันวันเกิดพอดีไหม
มันผ่านงาน
ซึ่งซึ่งอัน
เกิดผ่านมาที่จิต
อันเป็นเป็นต้นเดือนธันวานี่แหละที่แต่ว่า เฮาบ่ฮู้บ่ฮู้บัดที่นี่ว่าเจ้าของเกิดมื้อใดบัดนี้
ลืม
นี่อะไรลืม
เออลืม
จ้าแต่ว่าพ่อนี่เขียนไว้ในโพยน่ะ วันศุกร์วันที่สิบธันวาสองพันห้าร้อยห้า แต่ว่าพอเขาไปเบิ่งปฏิทินย้อนหลังแล้วน่ะ วันที่สิบธันวาสองพันห้าร้อยห้ามันผัดบ่แม่นวันศุกร์บัดทีเนี่ย เฮาก็เลยบ่รู้ว่าเป็นวันศุกร์แท้บ่ หรือว่าเป็นวันที่สิบจักสิเอาอันใดจังซี่แหม
วันศุกร์แท้ยังเกิดวันศุกร์
ครับสุกร์อยู่ติ
คุณแม่น่ะรู้ดี
แต่วันที่บ่ได้จำ
ศุกร์
เพราะให้พ่อเขียน
คุณแม่รู้ใหญ่
ก็เลยวันที่เก้าซะติ
มาทีนี้เราก็ไม่ไม่ได้สำคัญจริงจุดนั้นแต่เราว่าเราอยากทำบุญช่วงนี้
อ่า
แล้วทีนี้พากันคุยกันนานแล้วล่ะว่าเราจะทำบุญในรูปแบบไหนก็เลยปรึกษาผู้ใหญ่บ้านปรึกษาผู้ช่วยแล้วท่านเอ่ออะไรนะไอ้เสมา
เออ อืม
นายก
นายกท่านนายกก็มาให้ความคิดเห็นว่าเราควรจะทำอย่างนี้แต่โรงเรียนอ่ะเราจะให้อยู่แล้วโรงเรียนเราให้ไปแล้วก็ชุมชนเนี่ยเราตอนแรกเราว่าจะแบ่งเป็นบ้านวัดเท่านี้ชุมชนเท่านี้ทีนี้คุยกันสดแล้วก็คือให้ชุมชนเป็นผู้จัดการเลยทั้งหมด
ท่านนายก อืม
แล้วแต่จะทำอะไรอันนี้แต่ที่มาของเงิน ของพวกเราทั้งนี้คือพวกที่เพื่อนๆทำบุญเพราะว่าเราขอบอกว่าไม่ขอเป็นรับของขวัญในวันเกษียณเราขอเป็นคล้ายๆกับว่าร่วมทำผ้าป่าให้กับชุมชน
เออ อ่า
เราก็ได้มาแต่ที่เรามอบช้าเพราะว่ายอดเราไม่นิ่งเรามันเพิ่งนิ่งเราก็เลยเออเราก็เลยเราได้มายอดทั้งหมดเท่าไหร่นะ ยอดมา
เราปิดบัญชีรับโอนใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวแจ้ง
อืมท่านี้แหละค่ะ คือที่มาของทั้งหมด ที่เราตั้งใจทำบุญ
มันมัน มันก็จะเลยมันก็เลยสิเป็นสามงานเนาะงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่คือหลวงตาว่า งานเอ่อเกษียณราชการ แล้วก็วันเกิดน้ำน้ำกันนั่นแหละมันอยู่มันอยู่ช่วงเดียวกันพร้อมกัน
พร้อมกันสามงานควบอ่ะฮะ
พร้อมกันสามงานเออพอดี
ก็จังหวะพอดี
ก็ เอ่อถ้าสิจัดช่วงอัน ที่เฮาอันเกษียณใหม่ๆจังซี่เนาะ ก็เลยก็ว่าอันโอ้ยซุม
ถ้าถ้าลูกหลานอยู่ปะ
ซุมเออถ่าลูกหลาน
มันบ่พอง่ายๆเด้
หนึ่งถ่าลูกหลานนำแล้วก็ ชาวบ้านชาวบ้านเฮาจังซี่นะเฮาก็ เฮาอยากให้กินอันข้าวใหม่ปลามันจังซี่นะช่วงที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะก็เลยเลือกเอาเลือกเอาช่วงต้น
อืม
ช่วงธันวาเออ
ต้นหนาว
ปลายปี
ช่วงที่มันอากาศเย็นๆนี่แหละช่วงหน้าหนาวสินะ
ถ้าจะจัดตุลาก็จะเปียก
อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็
แฉะ
เออ
มีอุปสรรคของผม
ทีนี้
ฝนตกอุปสรรคหลาย
อันงานกงานเกษียณนี่ก็เฮาก็ได้ประกาศบอกทั้ง ทั้งในเฟซทั้งทั้งในในกลุ่มไลน์บอกเพื่อนๆบอกพี่ๆว่า เอ่อ ของด ของที่ระลึก แต่ขอให้ช่วยช่วยทำบุญ
ของระลึกเต็มห้องสอง
เนื่อง
เป็นเงินสด
ห้องรถก็มันยังก็ดอกเบี้ย
เป็นเงินสดเนี่ย
มันมีเท่าสิเก็บแหม
ขอขอให้อันอันช่วยทำบุญ
เต็มรถเต็มรถมาแต่ละ
เป็นปัจจัย
รับผิดชอบเท่านั้นเดียว
เอ่อ บูรณะเมเมรุเฮาว่าสิเนาะเมรุไอ้บ้านโนนโพคือได้คุยกันเบื้องต้นไว้แล้วกับผู้ใหญ่ว่า
อ่า
เอ่อสมมติว่าถ้าถ้าเรา มีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยอัน ผู้ผู้ใหญ่อยากอยากให้ได้แบบใดจังซี่นะ เราก็เลยแจ้งมาเบื้องต้นว่าว่าจังซี่ เราก็เลยได้แจ้ง ในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซแหละว่า งานเกษียณของดรับของที่ระลึกนะคะ แต่จะขอให้ช่วยทำบุญสินะ แต่ว่าขนาดปานนั้นมันก็ยัง ยังยัง
ยังเล็กรอดของมาตั้งหลายเลย
ทุกทุกคนทุกคนก็ก็อยากให้เนาะเป็นอย่างเขาจังอันงดบ่ คือทุกคนก็อยากให้สิ่งดีๆกับ กับน้องกับพี่จังซี่เนาะ แต่ว่า สิเอาอีหยังล่ะจังซี่นะเขาก็คิดยากนำเขาอยู่เขาคิดใส่ใจเจ้าของนะว่าโอ้คนนั้นเกษียณในงานคนนั้นคนนี้เขาสิเอาอิหยังให้เพิ่นเนาะจังซี่นะก็คือตัดปัญหาว่าไม่ต้องไม่ต้องคิดคือขอเป็นเงินมาร่วมทำบุญกับเราซะเราจะขอเป็นสะพานบุญให้สินะ มาที่นี่ก็ มันงานมันสิสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีไม่ได้ถ้า เราไม่ได้กล่าวถึงบุคคลเหล่านี้เนาะ อันดับแรกก็คือครอบครัว ครอบครัวนี่ปกติครอบครอบครัวพี่ใหญ่ ที่อยู่กรุงเทพเนาะของยายเพ็ญน่ะ
อืม
ลูกหลานนี่จะมาช่วงปีใหม่ แต่ว่า ทุกคนเห็นความสำคัญ เห็นความสำคัญของของเราของน้าสินะเขาก็พากันมาก่อนมาก่อนปีใหม่ เพิ่นก็ส่วนในส่วนนั้นเพิ่นจะเป็น กำลังทรัพย์นะ กำลังทรัพย์มากกว่าของพี่ใหญ่ อันพี่รองพี่รองครอบครัวพี่รองนี่ก็ เสียยิ้มก็ช่วยมาก้อนหนึ่งก็เยอะอยู่
อืม
เออทางนี้สิเป็นกำลังทรัพย์หลายกว่าลูกเพิ่น
อืม
มาดามจูน มาดามจูนจิ๋วแล้วก็ตัวเพิ่นเองก็จะเป็นกำลังทรัพย์
อืม
เนาะ ส่วนคนที่สามเนาะ เอ่อแม่แม่สุจิต พ่อบรรทม คุณครูเตยครูสุภาวันอันนั้น จะเป็นเอ่อ ฝ่ายอาหาร เฮาได้เฮาได้ปลาจากเพิ่นนั่นแหละมามาทำ เฮาก็ซอยซอยคาเอ่อ ซอยคาอย่างก็หัวอาหารเพิ่นแหน่นิดหน่อยแล้วก็มีบางส่วนที่เพิ่นเอามาร่วม ฝ่ายอาหาร ส่วน ครอบครัว
อันนี้ใหญ่เลย
นี้
big big อันนี้ big เลย
ภาคบันเทิง
big surprise อ่า
กำลังสำคัญ
big surprise อ่าทั้ง
ภาคบันเทิง
ฝ่าย entertain
เออทั้งทุกอย่างเออ
ฝ่าย entertain
มาดำมาดำ
จ้างหมอลำ
เออเออหมอลำด้วยเครื่องดื่ม
หมอลำ เครื่องดื่มโอ้
เออส่งเสริมทุกอย่างก็เลยว่าอันนี้ขอบคุณมากเลย
เออ เออ
เยี่ยมเยี่ยม surprise big surprise
เมื่อคืนตีสาม
ก็คือ
<laughs>
สองตีสอง
งานนี้พวกเรารู้สึกภูมิใจ
เออ
และ
ได้เลยตีสอง
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
แล้วก็แม่ครัวเนาะ แม่ครัวคือ คือดีดีใจหลายนะเจ้าภาพดีใจหลาย
ดีจนน้ำตาตก
คือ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 เรานี่ ที่นี่เป็นบ้านเกิดเนาะ แต่ มันก็ไม่ใช่เมืองนอนเมืองนอนนี่อยู่นู่นขอนแก่นเนาะ เราจากออกจากนี่ไปตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบเจ็ดปีไปอยู่นู่นก็สี่สี่สิบสี่สิบกว่าปี เราก็ห่างเฮาก็ห่างจากชุมชนตรงนี้ไปแล้ว เด็กน้อยเกิดใหม่สิ่งเฮาก็บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้จักเด้
บ่รู้จักเขาเขาก็บ่รู้จักเรา
เออ เราก็
เขารู้แล้วเขารู้เรา
เขารู้เออ
ส่วนส่วนมากเขาจะรู้เรา
เขารู้เราแต่เราไม่รู้เขา
อืม
เออ
แม่นเขาบอกเราไม่รู้เขา
เขารู้เรา
อืมเราเฮาอั่น เฮาก็บ่ได้มามาคลุกคลีกับเพิ่นในในหมู่บ้านจั่งซี้นะ เฮาก็ก็คิดอยู่เดะก่อนสิเฮ็ดก็ได้ว่า เฮาอั่นมันสิเป็นจั่งใดน้อสิมีผู้มาช่วยเฮาบ่น้อจั่งซี้นะ แต่ว่าพอมาเห็นแล้วนี่ ป๊าดดีใจหลาย จนว่าแบบบ่บ่ได้เสียดายอิหยังดอกกับข้าวกับน้ำ เจ้าเอาไปเลยเด้อซุมซุมแม่ครัวซุมหยังซี้นะเอาไปเลยเอาไปเพื่อ เพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อสามีเจ้าเออ
เป็นความร่วมมือวันนั้นแล้วแบบ
เอาไปให้มันพอกินอืม
ขนลุกอ่ะ
ยอดขนลุกอ่ะ
เออ
แล้วนี่
เอาเอาเจ้าไปให้มันพอกินเพราะว่าเจ้านี่เสียสละเวลามามาให้ข่อยตรงนี้แล้วเจ้ายังสิไปห่วงครอบครัวเจ้าอีก
สุดยอดเลยน้องเอ้ย อืม
อันนั้นอันนั้นมันบ่แม่นเอาบอกให้เอาไปให้เพิ่นกินเสร็จแล้วเอาไปให้เพิ่นกินให้มัน
กินให้อิ่มให้พออ่าอ่า
ให้มันเสร็จเออให้อิ่ม เพิ่นสิบ่ได้กังวลอันทางบ้านทางบ้านเพิ่นนำจังซี่นะเพิ่นก็สิได้อยู่นำเฮาได้ ได้ช่วยเฮาจังซี่นะอืมแล้วก็ เอ่อ
ขอขอบคุณชาวบ้าน
ขอบคุณอืมขอบคุณ
ชาวบ้านเนี่ยขอบ
ชาวบ้าน
ผู้พ่อผู้ใหญ่ขอบคุณชาวบ้านมากเลยนะ ที่ให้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 เกียรติเรามากเลยอ่ะที่เข้ามาทุกคนอันไหนที่ทางเจ้าภาพไม่สมบูรณ์แบบก็ขอขอโทษในที่ตรงนี้ด้วยอืม
เออ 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 อาจจะมีขาดตกบกพร่อง
ธรรมดามันไม่มีเป็นไปไม่ได้
ขาดตกบกพร่องอยู่
ใช่ไหมผอ
งานทุกอย่างมันไม่ได้ perfect เสมอไปหรอกครับอืม
คนนั้น คนนั้นผู้จัดการฝ่ายอาหารนะคะเนี่ย
หัวหน้าใหญ่
นี่ครับเออ
ผู้ผู้จัดการฝ่าย
หัวหน้าใหญ่
และสถานที่ปฏิคมอยู่
อาหาร
เอาคือเราอยากอยากอยากได้ให้แบบเราต้องการในงานแบบนี้อยากให้ความสามัคคีเอาเป็นตามหลัก
เกิดขึ้นครับ
อยากให้ทุกคนมีความรักความสามัคคีกันในในชุมชนเนี้ยเคยคุยกับผู้ใหญ่ตั้งแต่ต้นท่านลงสมัครใหม่ๆแล้วว่าสิ่งที่ป้าต้องการที่สุดคือความสามัคคีในหมู่บ้าน
ครับ
อืม
ถ้าความสามัคคีมาปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ดีหมด
ทุกอย่างมันก็อืมครับ
อืมห้ามตำหนิกันห้ามอะไรกันทุกคนช่วยกันได้หมดทุกคน
อืม
หรือว่างานโรงเรียนเนี่ยป้าไม่ได้ไปดูแลเพราะว่าป้ายุ่งตรงนี้เตรียมงานเด้ออืม
ยังอีกงานหนึงอยู่
ป้าเขาได้แข่งกีฬาเอ้ยบริจาคเขาได้ครับ
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงเลขอยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้
อันอันนี้ อันนี้ อ่ะอะไรเอกอันนี้ตกตัวก็รู้แก่นิสัยป้าอยู่เนาะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ถามผู้ใหญ่
เก็บเป็นความลับ
เป็นความลับ
ยังไม่ถึงวัน
แล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะตากล้อง ทีมอะไรอย่างก็ทีม
กี่กระตึกแป
ทีมขี้กระตือแปร
สุดยอด
ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนเริ่มงานคือ
เออ บอกเลยจริงๆสุด
เราจะหาอาหารอะไรมามาต้อนรับแขกก็คิดกันบัดนี้คุณครูก็ว่าเอาปลาบ่น่าปลาดมันบ่ได้หน่อยๆเด้ปลานี่ผู้ใดสิมาเฮ็ดให้อืมก็มีคนอาสามาว่าจะมาช่วยเราก็นัดกันเรียบร้อยเราจะเอาตอนเช้าเด้อตอนบ่ายเนี่ยให้เจ้ามาให้เจ้ามาทำให้เด้อปลาเป็นร้อยสองร้อยโลเนาะเพิ่นก็รับปากว่าจะมาบัดทีนี้พอถึงเวลาไม่มาบัดทีนี้เฮ็ดจังใดบัดทีนี้อยู่ดีๆทีมขี่กระตือแปรแหมลังมาเออ
ไม่เป็นบุญ
แต่
มาช่วยอ่า
จริงๆเออเออแบบสุดยอดแล้วถืออาวุธมาหมดทุกคนนะ
เออ เออ
ทุกอย่าง
แต่มันมีขี้กระตือแปรไม่ได้ปลาได้ที
เออบ่บ่บ่มีผู้ครัวให้เฮาแล้วปลาเน่าคักๆ
เอา เออ
นี่ล่ะ
เลยมื้อนั้นน่ะ
ลูกลูกหลานทั้งเจ้าของกับบ่มีคนได้ปลาจากคนเนาะ
ทีนี้ พอตอนเช้าพอตอนเช้าพอมันถึงขี้
เออ
เฮ็ดบ่เป็นอีกต่างหากหลานก็ได้
ตึกแปรเตรียมงานมาเสร็จใช่ไหม ทีมแม่บ้านมาตีเท่าไหร่
แม่บ้านมาตั้งแต่ตีสองคุณน่ะ
ตีสองเอามาช่วยกันเอา
ตีสอง เรายังไม่ตื่นเจ้าภาพยังบ่ตื่นเด้อสิบอก
เอออันนี้แหละคือความความสุขบุญที่สุดในพยาบาลบุญที่สุดบุญบุญหลายเลยอันนี้คือความสุขสุขถึงแบบว่าเออนี่แหละคือบุญของเราเราที่ได้เราทำ
เออ อืม เออ เช้าอันอันเช้ามื้องานเนาะเช้ามื้องานมานี่ก็ครัวมันก็อยู่พุ่นแม่นบ่อัน
อยู่ไกลโพด
ผู้จัดการฝ่ายอาหารอยู่ทั้งพุ่นบัดนี้ผู้ซอยอาหารอันฝ่ายอาหารก็ไปอยู่ทั้งพุ่นเบิดบัดทีนี้สถานที่ทั้งนี้
คือเราแบ่งทีมกันไง
พวกโต๊ะพวกเก้าอี้พวกหยังละเกะละกายังบ่ได้เซ็ตบ่ได้หยังข้อยก็วนอยู่ผู้เดียวทางนี้เลี้ยวหาผู้ใดก็บ่มีบัดทีนี้
ทีมขี่กระตึกแปรเพศ
อยู่ดีๆทีมขี้กระตือกแปรมาอีกละ
เอางี้จบแล้วทีนี้เดี๋ยวพูดงั้นไปก็ขอบคุณทุกคน
เออ เออ
ขอบคุณนะฮะ
อืมขอบคุณ
อืมขอบคุณมากขอบคุณ
ทุกทุก
ขอบคุณทุกคน
ด้วยใจจริง
ทุกภาคส่วนนะฮะไม่งั้นก็คือไม่เป็นงานเนาะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะเดี๋ยวขอเสริมนิดนึง
เออ
โดยเฉพาะงานวันที่มีหมอลำเนาะ
เออ
อย่างคนตีกันแห้งแห้งเออ
เออ
นั่นแหละโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ออกเขาก็เสียยาปูว่า
ใช่ไหมครับ
ๆ
ออกเขาว่าจะ
เออใส่ยาปู
ให้ลูกสียางด้วยยาปูเอ้ยลูกหลานพาอาศัยเด้อบอก
ไม่ ท่านนายกอ่ะเราไม่ได้เชิญเลยนะ
ทุกออกทุกเขาว่าหน่อย
ท่านมาเมตตาพวกเรามาก
ใช่ฮะ
ท่านเมตตานะผู้ใหญ่ท่านเมตตาเราจริงๆนะเรายอมรับเราไม่ได้เชิญ
เอื่นใจเราตลอด เดี๋ยวแล้วว่าให้
เราขาด
แล้วขาดตก
ปลอดภัยเด้
เรา
บกพร่องอย่างหนึ่ง
อยาปู
บอกว่า
ก็คือแบบประมาณว่าหนึ่งไม่มีเครื่องดื่มไม่มีอะไรให้ไม่ได้เตรียมไงฮะ
เอ้ย มันมีตำรวจบอกยางแล้วยางออกแล้วเขาบอก
เอาอยู่ดีแกก็ท่านก็มาก็คือแบบแล้วก็แบบเอ้าสนอก
แล้วกันกับเพิ่น
ก็ขอบคุณในหน้าที่นี้ด้วย
เออ แต่ว่าแกก็รู้ตั้งแต่วันที่สิบห้าที่จัดงานมาก่อนว่ามีสองวันใช่ไหมฮะ อืม แกก็ไหลมาจากบ้านหนองผือมาแล้วเราก็แบบประมาณว่าไม่ได้ทราบเนาะอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่แซวๆนะแต่เสียใจนะไม่เห็นหน้าครูเอวันนั้นคิดถึงครูเอมากเลยอะ
วันไหนวันไหน
โอ้ยกูอี
ไม่วันว่า
ลำโพงด้านขวา
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ย
ตีสามนะครับกลับบ้านมื้อนั้น
ย่าน
เอ
กลับบ้าน
ย่านย่านบ่มี
ไม่ป้าออกไปเก็บขยะตีห้าไม่เห็นหน้าครูเอเลย
อ๋อกลับบ้านแล้วครับ
แซวแซวแซว
ย่าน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 บ่มีอันคนมาฟังหมอลำให้ย่านบ่มีผู้เป็นเป็นอัน
ไปแล้วเราตีหาเนาะ บ่มีคนเต้นบ่
บ่มีผู้อยู่เป็นหมู่หมอลำแหม
อ่ายานบ่มี
ก็
ขอเชิญ
ออกไปไปสังเกตการณ์อยู่
ว่าจะเอารถไปหาบ้านที่
ก็เอาเต้ยบ่ได้ก็
บ้านนั้นบ้านนี้มา
ครูเอพอ
อ๋อ เอาอันนี้อันนี้นะ
ครูเอพอก็โอ้ก็ดีใจก็ดีใจอยู่
ผู้ใหญ่ ป้าขอฝากขอบคุณครูเอที่มาอยู่บ้านโนนโพของข้าพนายเพียงเขาช่วยพัฒนาบ้านโพ
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
พวกป้าจะ เรื่องจริงพวกป้าจะคุยเสมอว่าครูเอนี่สุดยอดของมนุษย์
อ่ะขอตบมือให้ทุกคน
อ่าเอาละวันนี้
ซ้ำกับเป็นคนบ้านโนนโพ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
เป็นทุกสิ่ง
ยิ่งกว่าคนบ้านโนนโพอีก
เป็นทุกสิ่ง
ทุกงานครูเอไม่ว่าจะงานศพงานอะไรเห็นหน้าครูเอตลอด
นั่นแหละพ่อลูกพ่อหลาน
อืม
ขอชื่นชมเด้อค่ะครูเอ
บ้านเฮาเด้อผู้เอสู้ๆครับ
เดี๋ยวว่า
โอ้พี่น้องผมพี่น้องผม
แต่มีข่าวว่าผอ.ก็
พี่น้อง
สุดยอด
ก็ฝากผออีกนะฮะ
ผอ.ขอฝากความบ้านหมู่บ้านเราบ้านเล็กๆไม่เคยจะถูกพัฒนา ขอขอฝากด้วยนะในฐานะ
ผอ
อ่ะจบมอบทุน
อ่าทีนี้ก็
มีผู้สนับสนุนไลฟ์ดอกที่บ้าน
ยอดเงินทั้งหมดนะคะที่
มาตลอด สปอนเซอร์
ที่ทุกท่านน่ะร่วมร่วมมา ของเฮานี่เจ้าภาพตั้งไว้ตั้งไว้หนึ่งหมื่นเนาะก็มี พี่ๆน้องๆชาวบ้านโนนโพเฮานี่แหละร่วมร่วมอีก เอ่อเป็นยอดเงิน ทั้งหมดนะ สี่หมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเก้าบาท ก็แยก
เลขสวย
แยกให้เออมันจะมีน้องคนหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท <laughs> มันก็เลยเสียเป็นเก้าเพื่อนโอนมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก็ดีสิ
ช่วยค่าไฟวัดไปวันนั้น สามพัน บาทนะคะ ก็คงเหลือ สี่หมื่นหกร้อยหกสิบเก้า บาทก็ ขอขอมอบให้ โรงเรียนนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
เดี๋ยวขอขอขอถ่ายเป็น
เดี๋ยวเออทาง
ใครจะไปจับกับจับไพ่จัง
อืม
หนึ่งหมื่นดึงผมเป็น อ่าไอ เป็น background เป็น background โอเคครับ
อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคครับ
จ้า
ในนามโรงเรียนบ้านดงสุขก็ขอกราบขอบพระคุณมากเลย
จ้า
ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
จ้าจ้า
เราดีใจนะได้ยินข่าวว่ามีผอแบบนี้เราต้องการมานาน
อยู่ถึงบ้าน
ไม่เราต้องการผอที่สัมผัสได้
ขอให้โดนๆนะอย่าอย่าอย่ารีบย้ายนะ
ถ้ามีอะไรก็มาปรึกษาพวกป้าได้นะพวกป้าเนี่ยชอบอยู่แล้ว
ก็ที่เหลือสามหมื่นหกร้อย หกสิบเก้าบาทก็ มอบให้เป็นของชุมชน ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านกับกรรมการ
กรรมการจะ
จะเอาไปบริหาร
ผู้ใหญ่รับ
อันนี้รวมวัดของวัดด้วยใช่ไหม
แล้วแต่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 ผู้ใหญ่บ้าน
แล้วแต่
อันนี้เราเราจะไม่ไปยึดติดแล้ว
ให้เป็นบริหารเอง
มอบอำนาจให้คณะกรรมการบ้าน
ทีมงานเพิ่น
คณะกรรมการ
ทีมงาน
โอ้ยผู้เด็กโทรมาเดี๋ยวโทรมาครับ
เออ
เดี๋ยวเพิ่งโทรมาต้องติดสายอยู่
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
เออหนึ่งสองสาม
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยมัน
ยายไก่มองกล้องหน่อยค่ะ
ยายไก่ชื่นชมกับเขาหน่อยยืนขึ้นดิ
แม่ออกวัด
โอเค
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่ให้เกียรติมารับตรงนี้เพราะว่าอยากให้รับตรงนี้เพราะว่าอยากอยากโชว์บ้าน
แล้วลมลื่น
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมได้ไหมฮะสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เอาแกไหนดี
เอาแกไหนดีใช่ไหมเอาตรงนี้แกแกไหน
แกนั้นค่ะ แกไหนก็ได้ครับ
แล้วผอถ้ามีอะไรถ้ามัน เราบ้านเราต้องการให้หมู่บ้านเราหนึ่งแหละสามัคคีอันดับหนึ่ง
แจ้งแจ้งตรงนี้เลยเนาะเงินเงินตัวนี้นะครับผมแจ้งตรงนี้ จะให้ชุมชน หนึ่งหมื่นบาท เพื่อจะให้ทาง
แม่บ้าน
แม่บ้านแม่บ้านทางสมไปซื้อชุดตัดชุดใหม่อีกสักสิบห้าชุด นะครับหลังจากนั้น จะมอบเข้าวัดทั้งหมดนะครับ
สาธุ
เพื่อเพื่อสร้าง
โบสถ์
สร้างไอ้ที่
เมนเมรุ
ที่ตั้งศพที่ตั้งศพใหม่เพราะว่าจะ
ครับที่ที่ที่วางศพที่
เออนั่นแหละค่ะค่ะแล้ว
ครับ
อันอันนี้ยังไม่ได้มอบเลยตัวนี้
เออตัวนี้
ให้ชุดท่านกับคณะนั้น
สุดสุดสุดอะไรนะ
ให้ให้ยายทิ้งให้ยายทิ้งมอบให้กับหมู่บ้าน
มามอบ
ชุดนะช่วยโรงเรียน
ไม่หมู่หมู่บ้าน
ที่นั่นนะ
เรามี
ชุดกันสองคนเออ วันนี้ดีมากเลยต้องสองคนเนี่ย
เจ้าสำหรับ
เออนี่เอาให้ได้ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปสองคนนี่แหละเออเออเออ
เนี่ยปฏิทาน
นี่ครับโอ้กล้องอยู่นี่ครับ มันมีกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสาม
กล้องอยู่พีกล้องอยู่พีค่ะ
อืม
อ่าหนึ่งสองสาม
ยามมีงาน
สองสาม
อีก
ถ้าถ้า